ชื่อนางสาวจีรนันท์ลินทองนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ มาจากแผนกเด็กอ่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตการอาบน้ำให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูกันนะคะ การอาบน้ำนะ ขั้นขั้นตอนแรกเลยก็คือคุณแม่ก็ต้องปิดแอร์ปิดพัดลม แล้วก็ อาบน้ำน้องในบริเวณที่
เสียงดังๆ เสียงดัง
ไม่มีลมโกกนะคะ
เสียงดัง
ค่ะ เพื่อป้องกันการสูญเสียอุณหภูมินะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมทุกอย่างก่อน แล้วค่อยนำน้องมาอาบน้ำนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีพวกแชมพู พวกโลชั่นนะคะ พวก baby oil แล้วก็ ทิชชู่เปียกนะคะ แล้วก็เป็นพวกเสื้อผ้าแพมเพิร์ส แล้วก็ผ้าห่อตัวผ้า ขนหนูผืนเล็กนะคะ เอาไว้ชุบน้ำตอนที่อาบน้ำให้น้องนะ แล้วก็จะมี สำลีชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ เอาไว้เช็ดตาให้น้องนะคะ แล้วก็จะมีสำลีแอลกอฮอล์อันนี้เอาไว้เช็ดสะดือนะคะ อ่าแล้วก็มีหวีน้องนะคะหวีเนี่ยแนะนำให้เป็นแบบขนแปรงนุ่มแบบนี้นะคะ ของทารกนะ ก็จะมีประหลอดนะคะ อันนี้เราเอาไว้ วัดไข้ให้น้องก่อนนะคะ ถ้าคนไหนมีที่มีอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศานะคะ ก็คือเขาเริ่มมีไข้แล้ว คุณแม่ก็เลี่ยงการอาบน้ำไปก่อนนะคะ จะใช้วิธีการเช็ดตัวแทนนะ
ที่ถอยถอยจะได้ยินเสียง
อุ้ยพี่หน้า หน้าหนูไม่พอ
ไหนลองสิสวย
หน้าหนูลอก
เอาเหรอ
ใช่ใช่ หนูไป
นี่สวยมากเลยสวยมาก
หนูไปทำหน้ามา
ใช่ไม่ต้องฟังจะได้ยินสวยสวยกว่าแม่เยอะ โอเคลุยเลยมั่นใจค่ะมั่นใจ
แล้วก็มีคอตตอนบัดนะคะ เอาไว้เช็ด บริเวณใบหูแล้วก็ จมูกน้องนะคะ แล้วก็เช็ด ตรงสะดือด้วยนะคะ น้ำที่เราใส่นะคะถ้าเป็นกะละมังแบบนี้เราจะใส่น้ำประมาณสามส่วนสี่ของกะละมังนะคะ จะเป็นหนึ่งกะละมังหรือว่าสองกะละมังก็ได้นะคะ แนะนำน้องอายุแรกเกิดถึงหนึ่งเดือนแรกให้ใช้น้ำอุ่นๆนะคะ หลังจากหนึ่งเดือนเป็นต้นไป จะใช้เป็นน้ำอุ่นๆหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะ วิธีการเช็คน้ำนะคะ ก็คือเราจะใช้หลังมือเราแล้วก็ตรงท้องแขนตรงนี้นะ จะเป็นผิวที่ใกล้เคียงกับผิวทารกที่สุดนะคะ เอาไปอังตรงน้ำนะคะ ถ้าได้อุณหภูมิที่ต้องการแล้วก็นำน้องมาอาบน้ำนะ ขั้นตอนแรกเราจะสระผมให้น้องก่อนนะคะ ก่อนสระผมนะคะ เราต้องห่อตัวน้องให้แน่นก่อนนะคะ กันเขาดิ้นเวลาที่เราสระผมให้เขานะคะ เราจะใช้ผ้าอ้อมผืนใหญ่แบบนี้นะ พับมุมใดมุมหนึ่งเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ พับตามเลยค่ะ แล้วก็วางผ้าไว้ตรงเบาะนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะ
น่าจะเก่ง อ๋อหนูไม่มี อ่ะมีตุ๊กตาเหลือไหมเนี่ย หมดแล้วใช่ไหม
ตรงนี้ตัวนึง พับตามเลย อ่าแล้วก็ เราก็อุ้มน้องมานะคะ แล้วก็วาง น้องไว้ตรงกลางสามเหลี่ยมนะ ตรงขอบผ้าจะอยู่ตรงคอน้องพอดีนะคะวางลงเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะห่อตัวนะคะเราจะใช้ เราต้องพับ เราต้องเก็บแขนน้องให้แนบข้างลำตัวเนาะทารกเขาจะชอบยกแขนนะคะ เก็บแขนให้แนบข้างลำตัวแบบนี้เนาะแล้วก็กดแขนไว้นะคะแล้วก็พับผ้ามาเนาะ กดแขนไว้เลย พับผ้ามานะคะอีกข้างหนึ่งเหมือนกันกดแขน ไว้แนบข้างลำตัวแล้วก็พับผ้ามานะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ มีท่านไหนไม่ทันไหมเอ่ย
เดี๋ยวหาผ้าอ้อมให้
เรียบร้อยนะคะ เราไปต่อเลยได้ไหม เรียบร้อยกันแล้วเนาะอ่าวิธี วิธีการอุ้มน้องนะคะเราจะอุ้มเหมือนลูกฟุตบอลเลยนะคะเราจะช้อนไปตรงด้านหลังของน้องนะคะ อ่าแล้วก็ มือประคองตรงท้ายทอยขึ้นมานะคะแล้วก็มือข้างหนึ่งของเราประคองตรงก้นน้องไว้นะคะแล้วก็เอามาแนบข้างลำตัวแบบนี้ แล้วก็ใช้แขนของเราเนี่ยค่ะบิดหนีบตัวน้องไว้เลยนะคะอย่าหนีบแน่นเกินไปนะหนีบพอดีเกินให้เขาอยู่เฉยๆก็พอนะคะ ลองอุ้มดูนะคะถนัดไหมอุ้มใส่ข้างที่เราไม่ถนัดนะคะข้างซ้ายเนาะ อุ้มไว้เลย
อ่ะเตรียมตัวเตรียมตัวอาบน้ำทำอะไรก็ เช็ดตัว
ดูคุณแม่ก่อน เราจะใช้ผ้าในการชุบน้ำนะคะ ถ้าเป็นฟองน้ำแนะนำให้เปลี่ยนบ่อยๆนะคุณแม่เวลาที่มันเกิดเชื้อรามันจะเกิดจากด้านในมันจะมองไม่เห็นเนาะหรือว่าคุณแม่อาจจะใช้ฟองน้ำแล้วก็ใช้เสร็จก็ไปตากแดดอันนี้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นผ้าแบบนี้เวลาที่มันเกิดเชื้อราเราสามารถทิ้งได้เลยนะ อันดับแรกเราจะเช็ดใบหน้าให้เขาก่อนนะคะก่อนจะเช็ด ใบหน้าเราจะพับเก็บใบหูทั้งสองข้างนะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางพับเก็บใบหูเลยค่ะ กันน้ำเข้าเวลาที่เราจะสระผมให้เขานะคะ พับเก็บตามเลยค่ะคุณแม่ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางเนาะ พับตามเลย อ่ะเสร็จแล้วเราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำนะคะ ชุบไปเลย แล้วก็เช็ดตรง หน้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนเนาะ เราจะเช็ดพวกคราบน้ำตาคราบน้ำนมนะคะที่ออกมานะ เช็ดทำความสะอาดให้หมดเลยค่ะ อพอสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำใส่ผมน้องนะคะเราจะใช้วิธีการชุบน้ำนะคะชุบน้ำใช้ผ้าเนี่ยค่ะชุบน้ำแล้วก็ใช้วิธีการบีบใส่ผมน้องนะ ชุบขึ้นมาเลยบีบใส่ผม ค่ะ จนผมเปียกหมดแล้วนะคะแล้วก็ ใช้แชมพูได้เลยค่ะแชมพูแนะนำให้เป็นแบบปั๊มนะคะจะสะดวกต่อคุณแม่มากกว่านะเพราะเราอาบอยู่คนเดียวเนาะ ปั๊มนะคะเราบีบมาใส่มือเสร็จแล้วเราก็ถูๆตรงบริเวณปลายนิ้วนะคะ เราก็ใช้ปลายนิ้วเนี่ยแหละค่ะถูช่วยถูนวดตรงบริเวณศีรษะนะคะนวดเบาๆนะคะ ศีรษะน้องจะมีกระหม่อมหน้ากับกระหม่อมหลังที่ยังไม่ปิดนะ จะเป็น จะปิดตอนอายุขวบครึ่งเป็นต้นไปนะคะถึงจะเริ่มปิดเนาะให้ระวังตรงศีรษะน้องนิดนึงเวลาอาบน้ำนะคะใช้แค่ปลายนิ้วถูนวดแค่นั้นนะคะ อ่าพอ ถูนวดเสร็จแล้วนะคะเราก็ล้างฟองออกนะเราใช้ผ้าผืนเดิมนี่แหละค่ะชุบน้ำแล้วก็บีบใส่ผมแทนนะคะ บีบใส่เลยบีบให้ฟองออกให้หมดนะคะ บีบน้ำใส่ให้ฟองออกให้หมดนะอ่าพอล้างออกล้างฟองออกหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะนำน้องมาวางไว้ตรงเบาะที่เราเตรียมไว้นะ
เราเป็นผ้าขนหนูผ้าขนหนู
นำมาวางไว้เบาะที่เราเตรียมไว้นะคะ เราใช้ผ้าที่เราห่อตัวนี่แหละค่ะเช็ดผมน้องให้แห้งนะคะ เอาออกมาเลยแล้วก็เช็ดตรงบริเวณศีรษะตรงนี้เนาะเช็ดให้แห้งเลยถูได้เบาๆนะคะเราจะไม่ปล่อยให้ผมน้องแห้งเองเนาะเพราะว่าทารกอยู่ในช่วงปรับอุณหภูมิตัวจะเย็นง่ายตัวจะร้อนง่ายนะคะ การเช็ดผมให้แห้งก่อนก็เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เขาไม่สูญเสียอุณหภูมิไปเยอะนะคะ พอเช็ดผมแห้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะอาบน้ำให้น้องเนาะจะเอาน้ำน้องมาลงอ่างนะคะเราก็ถอดเสื้อผ้าถอดถุงมือออกให้หมดเลยค่ะ
อันนี้ของเขาใช่ไหม
อันนี้ของเรา
อ๋อโอเคมาช่วยแพมเพิร์สตอนแพมเพิร์สถ้าไม่อึดที่จะนั่งอย่างว่า โอเค คือเก็บ
ค่ะ แพมเพิร์สนะคะ เราต้องเช็คก่อนว่าแพมเพิร์สมีอื้อมีอะไรไหมถ้ามีอื้อให้เช็ดทำความสะอาดก่อนนะคะเราจะใช้ทิชชู่เปียกเนาะเช็ดทำความสะอาดนะคะ ให้สะอาดก่อนแล้วค่อยนำน้องลงอ่างนะ การทำความสะอาดอวัยวะเพศนะคะเป็นถ้าเป็นน้องผู้หญิงเนี่ยเขาจะมี สองสองฝั่งเนาะเราจะเช็ดจากบนลงล่างนะคะบนลงล่างเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะคุณแม่ น้องผู้หญิงจะมีสองฝั่งแบบนี้เนาะใช้ทิชชู่นี่แหละค่ะเช็ดจากบนลงล่าง อ่าอีกข้างหนึ่งก็บนลงล่างเหมือนกันเสร็จแล้วก็เช็ดตรงขาหนีบข้างซ้ายแล้วก็ขาหนีบข้างขวานะคะ จะเน้นจากบนลงล่างเนาะถ้าเป็นน้องผู้ชายเช็ดยังไงก็ได้นะคะ ไม่ได้ฟิกเรื่องความสะอาดมากเท่าไหร่แต่ว่าผู้ชายเขาจะเช็ดทำความสะอาดง่ายเนาะเราก็ล่นตรงหนังหุ้มปลายแล้วก็ใช้ทิชชู่เช็ดทำความสะอาดเลยแล้วก็เช็ดบริเวณขาหนีบทั้งสองข้างด้วยค่ะ อพอเราทำความสะอาดอวัยวะเพศเสร็จแล้วนะคะเราก็จับน้องลงอ่างเลยนะ วิธีการอุ้มน้องนะคะ อย่างนี้เนาะ เราจะ สอดมือไปใต้ รักแร้เขาแบบนี้นะคะสอดจากด้านด้านหลังนะ อีกข้างหนึ่งของเราจะจับตรงสะโพกหรือว่าจับตรงข้อเท้าก็ได้นะคะวิธีการอุ้มลงอ่างนะ แม่อุ้มได้ไหมแม่ลองดูเลยค่ะ ลองดูเลย มันจับให้เขาอยู่เขาจะได้ไม่ลื่นตอนที่เราอาบน้ำให้เขานะคะ อย่างนี้เนาะ ใช้ข้างที่ไม่ถนัดนะอุ้มตรงรักแร้เอ่ยช้อนใต้รักแร้เขานะคะอีกข้างที่ถนัดของเรา สอดใต้ข้อเท้าหรือว่า ตรงก้นน้องก็ได้นะที่คุณแม่สะดวกจะอุ้มเลยอ่าพอเรา ได้ท่าอุ้มแล้วนะคะเราก็จะจับน้องลงอ่างนะ วางลงเลย ตรงที่จับข้อเท้าเราก็ปล่อยออกนะคะข้างที่จับตรงนี้ยังจับอยู่นะ แล้วก็ใช้ผ้าผืนเดิมเนี่ยค่ะชุบน้ำแล้วก็บีบน้ำใส่ตัวน้อง บีบน้ำใส่ตัวน้องให้เปียกเลยนะคะแล้วก็ใช้สบู่เราจะถูถูตรงลำตัวก่อนนะ ใช้สบู่ถูนวดนวดไปค่ะแล้วก็จะเน้นช่วงบริเวณซอกรักแร้พวกข้อพับต่างๆถูเยอะๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นแหล่งอับชื้นนะคะมันจะเกิดเชื้อราได้ง่ายนะ อ่าถูไปเลยค่ะ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะถูแขนแล้วก็มือน้องนะคะใช้สบู่ในตัวน้องนี่แหละค่ะถูตามแขนแล้วก็ตาม มือนะคะอ่าถูเสร็จแล้วต้องล้างเลยนะคะเพราะว่าบางทีน้องอาจจะเอามือเข้าปากน้องก็จะกินสบู่ไปเนาะทั้งสองข้างเลยอ่าถูสถูสบู่ตรงแขนแล้วก็มือแล้วก็ล้าง ออกนะคะ พอล้างแขนทั้งสองข้างเสร็จแล้วก็ เอาผ้าชุบน้ำเนี่ยค่ะเอาน้ำใส่ตัวล้างฟองด้านหน้าออกให้หมดเลยนะคะ พอเราทำความสะอาดด้านหน้าเสร็จแล้วเนาะเราก็จะทำความสะอาดด้านหลังนะคะ เราใช้มือข้างที่ว่างของเราเนี่ยแหละค่ะ สอดไปใต้ซอกรักแร้เหมือนกันพลิกตัวน้องมาด้านหน้าแบบนี้ แม่ลองจับตามไหมค่ะ เขาจะอยู่ในท่าลักษณะนี้นะอกเขาจะอยู่ตรงแขนเราพอดีนะคะมือเราก็ จับตรงแขนอีกข้างหนึ่งเขาไว้นะจะอยู่ใต้ซอกรักแร้พอดี ค่ะเราก็ใช้ผ้าผืนเดิมนี่แหละค่ะ เอาน้ำใส่ตัวน้องแล้วก็ถูสบู่ นวดตามปกติเลยนะคะ แล้วก็ล้างฟองออกให้หมดเลยแล้วก็พลิกตัวน้องกลับมาเหมือนเดิม ทำเหมือนที่เราอุ้มเขามาตอนแรกค่ะ พลิกมาด้านหลังแบบนี้แล้วก็ มือเราสอดใต้ซอกรักแร้เขาแบบนี้นะ มือข้างนี้ของเราก็ช่วยดันน้องมาด้านหลังนิดนึงเนาะตอนแรกอยู่ท่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ดันมาด้านหลังแบบนี้ เสร็จเขาจะอยู่ในท่านี้นะ บางทีฟองก็ยัง ออกไม่หมดเนาะเราก็ใช้ผ้านี่แหละค่ะ ชุบน้ำแล้วก็ล้างฟองออกให้หมดนะคะ อะพอทำความสะอาดหมดทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วเนาะเราก็จะเอาน้องไปแต่งตัวนะคะวิธีการอุ้มก็เหมือนที่อุ้มมาเลยจับตรงข้อเท้าหรือว่าตรงก้นน้องก็ได้ได้สองแบบนะคะ อุ้มขึ้นจากอ่างเลยแล้วก็นำน้องมาวางไว้ตรงเบาะที่เราเตรียมไว้นะคะ
อีกห้านาทีนะ
เราก็ใช้ผ้าห่อตัวผ้าเช็ดตัวผืนเดิมนี่แหละค่ะ ห่อตัวน้องไว้ก่อนนะคะ ระหว่างนั้นเราจะทำความสะอาดใบหน้าเนาะเราจะใช้สำลีก้อนนะคะตัวอย่างสำลีก้อนเล็กแบบนี้นะคะเอาไปชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะค่อยนำมาเช็ดตาน้องนะคะ หยิบมาสองก้อนนะคะพร้อมกันใช้มือเดียวหยิบนะ หยิบมาครั้งเดียวสองก้อนแบบนี้นะคะถ้ามีน้ำก็บีบออกก่อนนะจะไม่ให้ชุ่มเกินไปนะคะแล้วก็จับแยกออกแบบนี้ ตรงด้านในจะไม่โดนมือเรานะคะเราจะใช้เช็ดตาน้องเนาะแล้วก็สามนิ้วที่เหลือของเรานะคะ พลิกตรงศีรษะน้องให้แน่นเลยแล้วก็เช็ดจากหัวตาไปหางตานะคะ ถ้ายังไม่สะอาดก็ใช้ก้อนใหม่จะไม่ใช้ก้อนเดิมนะคะแล้วเราก็จะไม่เช็ด กลับไปกลับมาแบบนี้นะคุณแม่เราเช็ดครั้งเดียวจบเลยแล้วก็ทิ้งถ้ายังไม่สะอาดก็ใช้ก้อนใหม่นะคะ การเช็ดย้อนกลับไปกลับมาอาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อของน้องได้นะ โอเค พอทำความสะอาดตาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำความสะอาดพวกจมูกกับหูเนาะ จมูกกับหูเนี่ยเราจะใช้คอตตอนบัดนะคะ คอตตอนบัดไซส์เล็กแบบนี้นะคุณแม่ เอ่อเราจะ เอ่อเช็ดเข้าไปแค่ตรงบริเวณปีกจมูกก็พอนะคะไม่ต้องแหย่เข้าไปลึกนะ เช็ดบริเวณแค่ปีกจมูกทั้งสองข้างนะคะแล้วก็ใบหูเหมือนกันไม่ต้องแหย่เข้าไปในรูหูเช็ดแค่บริเวณภายนอกก็พอนะคะ เช็ดไปเลย แล้วก็ตรงหลังใบหูตรงนี้เนาะเช็ดทั้งสองข้างเลยอ่าพอทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำความสะอาดปากเนาะ ปากเนี่ยเอ่อเราจะใช้ก๊อซหรือว่าพวกทิชชู่เปียกที่สามารถเช็ดตรงปากได้นะ หรือว่าจะเป็นผ้า เช็ดหน้าผืนเล็กๆที่สะอาดนะคะเอาไปชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วหรือว่าใช้เป็นพวก normal ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ได้เหมือนกันนะคะ เอามาพันรอบนิ้วเราเนาะแล้วก็จะเช็ดตรง เข้าไปอย่างนี้นะคะ เช็ดเข้าไปตรงเข้าไปแบบนี้เนาะ เช็ดตรงกระพุ้งแก้มทั้งสองข้างเลย เช็ดตรงเพดานปาก แล้วก็ตรงลิ้น แล้วก็เหงือกจะมีสองข้างในข้างนอกเนาะ เราเช็ดด้านในก่อน แล้วก็เช็ดด้านนอกข้างล่าง แล้วก็ข้างบน ก็เช็ดด้านในก่อน แล้วก็เช็ดด้านนอก อันนี้จะช่วยลดฝ้าขาวจากการกินนมนะคุณแม่ สามารถเช็ดได้เลยหลังอาบน้ำหรือว่าหลังน้องกินนม ที่คุณแม่สะดวกจะเช็ดให้น้องนะคะ โอเค พอทำความสะอาดใบหน้าเสร็จแล้วเราก็จะเช็ดสะดือนะคุณแม่ สะดือน้องจะหลุดประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันหลังคลอดนะคะ ตรงบริเวณจะไม่มี ตรงบริเวณสะดือจะไม่มีปมประสาทนะ น้องจะไม่เจ็บ เวลาที่เราเช็ดให้เขา ถ้าเขาร้องน่ะ เขาจะแค่รู้สึกเย็นจากแอลกอฮอล์ที่เราเช็ดนะคะ เขาจะไม่เจ็บเนาะ สะดือน้องจะงออยู่อย่างนี้เนาะ เราสามารถจับตรงปลายสะดือน้องค่ะ ที่เราจับได้จับขึ้นมาเลย แล้วก็เช็ดตรงโคนสะดือไปที่ปลายสะดือเช็ดไปเลย สามร้อยหกสิบ องศา เสร็จก็เช็ดตรงข้อต่อระหว่างสะดือกับตัวน้องนะคะ วนแบบนี้ แล้วก็เช็ดออกนอกสะดือประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะคะ อ่า แล้วตรง ข้อต่อเนาะ มันจะมีร่องสะดือ ถ้าเริ่มแห้งเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลย จะมีคราบเลือดคราบหนองนะคะ จะเป็นสีเหลืองสีดำเนาะ เราใช้คอตตอนบัดนี่แหละค่ะ เอาไปชุบแอลกอฮอล์ให้ชุ่มนะคะ แล้วก็เช็ดคว้านตรงร่องสะดือ อ่า จะมีสีเหลืองสีดำก็คือคราบเลือดคราบหนองนะคะ เช็ดให้สะอาดเลยนะคุณแม่ จนคราบสีเหลืองสีดำไม่มีแล้วนะ ถึงจะหยุดเช็ดนะคะ โอเค พอเช็ดสะดือเสร็จแล้วเราก็จะแต่งตัวให้น้องนะ เราจะใส่แพมเพิร์สให้น้องก่อนนะคะ แพมเพิร์สตอนตอนที่น้องหลังคลอดเนาะ น้องจะใส่เป็นไซส์ newborn นะคะ ก็คือทารกแรกเกิดเนาะ แนะนำให้ซื้อแบบแปะแบบนี้นะคุณแม่ เพราะว่าจะสะดวกกว่า ใช่ค่ะ ที่เนอร์เซอรี่เขามีให้นะคะ จะเป็นไซส์ newborn เนาะ แต่ถ้าคนไหนที่ตัวใหญ่ๆหน่อย สี่โลขึ้นอย่างเงี้ย ก็อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อมาให้เอง จะเป็นไซส์ S เพราะว่าเราจะมีแค่ไซส์ newborn ให้นะคะ เขาจะอึบ่อย เขาจะฉี่บ่อยนะคะ ประมาณวันหนึ่งเนี่ย ประมาณสิบครั้งได้เลย แบบแปะก็จะสะดวกกว่าเนาะ ก็ใส่ให้น้องเลยค่ะ แล้วก็ใส่เสื้อนะคะ แนะนำให้เป็นแบบผูกแบบนี้นะคุณแม่ ถ้าเป็นซิปเป็นกระดุมอย่างเงี้ย เวลาที่เราใส่ให้เขาแล้วเขานอนนานๆ แล้วเขาอาจจะเกิดแผลกดทับได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าคุณแม่ซื้อมาแล้วเนาะ ก็แนะนำให้เลี่ยงบริเวณที่มีซิปมีกระดุม อย่าให้เขานอนกดทับนานนะ เพราะว่าทารกเขาเป็นเขายังผิวบอบบาง อาจจะเกิดแผลได้ง่ายนะคะ
ที่เนอร์เซอรี่มีรอบนมตอนกี่โมงหรือว่ามาให้นมที่เนอร์เซอรี่
อะไร อ๋อเก้าโมงเก้าโมงแล้วก็บ่ายโมงอ๋อได้ค่ะ แต่งตัวก่อน <laughs> ต่อไปก็ใส่พวกถุงมือนะคะอยู่บ้านไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าให้ตัดเล็บให้น้องนะ กรรไกรตัดเล็บทารกจะเหมือนกรรไกรตัดกระดาษแต่ว่าจะเป็นไซส์เล็กนะคุณแม่ไปดูอีกทีตามห้างนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วเราก็จะห่อตัวเนาะห่อตัวเนี่ย
อันที่อันติ
อยู่บ้านถ้าอากาศไม่ได้เย็นมากนะคะเราไม่ต้องห่อตัวก็ได้แต่ถ้ากลัวเขาผวาอยากห่อตัว เราจะใช้เป็นผืนบางๆห่อแทนก็ได้นะแต่ถ้าอยู่บ้านอากาศเย็นมีเปิดแอร์ให้น้องตลอดเนี่ยใช้เป็นผ้าหนาแล้วก็ห่อตัวให้เขานะคะ วิธีการห่อตัวเราจะใช้ผ้าผืนผ้าอ้อมผืนใหญ่แบบนี้แหละค่ะพับมุมใดมุมหนึ่งเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็เอาไปวางไว้ตรงเบาะนะคะ แล้วก็วางน้องไว้ตรงกลางสามเหลี่ยมนะคะ ตรงคอเขาจะอยู่ตรง ขอบผ้าพอดีเนาะพับเก็บแขนให้แนบข้างลำตัวแล้วก็พับผ้ามานะ อีกข้างหนึ่งเหมือนกันเก็บแขนให้แนบข้างลำตัวแล้วก็พับผ้ามานะคะ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้เนาะใช้ผ้าที่เหลือคุณแม่จะพับเก็บขึ้นด้านบนหรือว่าเป็นม้วนมัดก็ได้นะคะอันนี้ตามคุณแม่สะดวกเลย เรียบร้อยเนาะคุณแม่มีอะไรสงสัยไหมคะ
มีคำถามถามน้องเนอร์เซอรี่ได้นะ น้อง
ไม่มีเนาะ
ส่วนของจริงคุณแม่จะได้สาธิตข้างบน
ได้ค่ะ เราให้สังเกตเนาะคุณแม่เวลาที่กลับบ้านไปน้องมีลักษณะซึมบุ ซึมมีไข้ชักเกร็งไม่ดูดนมหรือว่าลักษณะ สะดือเนี่ยมีลักษณะบวมแดงร้อนน้องมีไข้ร่วมด้วยอันนี้อาจจะบ่งบอกการติดเชื้อนะคะ ให้นำน้องมาตรวจที่โรงพยาบาลนะ หรือว่า คนไหนที่ตัวเหลืองเนาะตาจะเริ่มเหลืองก่อนตาเหลืองหน้าเหลืองตัวเหลืองถ้าคุณแม่รู้สึกว่าสีมันเริ่มเหลืองชัดขึ้นคุณแม่ก็นำน้องมาที่โรงพยาบาลก่อนนัดนะคะ แล้วที่เนอร์เซอรี่เรานะถ้าคุณแม่มาคลอดที่นี่นะคะ เราจะมีสอนก่อนกลับบ้านเนาะจะเป็นสาธิตอาบน้ำแล้วก็ให้คำแนะนำก่อนกลับบ้านพวกรายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็จะมี ให้ลงให้คุณแม่ลงมาให้นมเนาะจะเป็นกระตุ้นน้ำนม ช่วงเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงแล้วก็ช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสองช่วงบ่ายสองเนี่ยบ่ายสองถึงบ่ายสามเนี่ยเราจะเปิดม่านให้ญาติดูนะคะเพราะว่าเพราะว่าเราไม่อนุญาตให้ญาติเข้ามาข้างในแผนกเนอร์เซอรี่เนาะ จะเข้าได้เฉพาะคุณแม่อย่างเดียวนะคะ